วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครนะครับผมที่เรียกได้ว่าจะ meta นะครับผมสถานะแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีซูคุนะใช่ไหมครับที่เป็นตัวละครติดพิษ ใช่ครับวิดีโอนี้เป็นตัวละครติดพิษนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถสุ่มได้นะครับผมในทั้งโลก 1 และโลก2นะครับก็จะอยู่ในตู้วายนะครับแล้วก็ต้องกด EVO เท่านั้นนะครับนั่นก็คือ Magellan นะครับผม Magellan นี่นะครับผมนี่ฮะตัวละครนี้นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นร่างนี้นะครับผมถ้าคุณสุ่ม 5 ดาวมามันจะเป็นร่างนี้ใช่ไหมพอกด EVO ปุ๊บนี่ครับคุณก็ต้องใช้ 5 ตัวนะครับแล้วก็ใช้ออฟอันนี้นะครับซึ่งเขาเรียกออฟไหมเรียกว่าโทเค็นละกันไอโทเค็นของอันเนี้ยนะครับผมมันได้จากการที่เราลง raid นะครับผมในโลกที่2นะครับทุกคนครับก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดู raid ตัวนี้เพิ่งเพิ่มมาในอัปเดตนี้นะครับทุกคนนะครับมันชื่อว่า Venom Raid นั่นเองนะครับทุกคนครับนี่ฮะแล้วก็เดินมานะครับเข้าไปปุ๊บนี่ครับ Venom Raid ลงไปปุ๊บก็จะได้มานะครับซึ่งมันต้องเก็บทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ 5 ตัวแล้วกด EVO ก็จะกลายเป็น Magellan 6 ดาวนะครับซึ่งเก่งมากๆแล้วก็ meta แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครติดพิษนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีอย่างซูคุนะนะครับหรือว่า The Strongest Curse นะครับผม คนนี้มีไหมนี่ตัวนี้ครับที่ติดพิษนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ติดพิษเหมือนกันนะครับโอเคหลังจากที่เรา EVO ไปแล้วนะครับก็จะเป็นร่างนี้นะครับทุกคนครับID นี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับน้องคนนี้นะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับผมขอบคุณมากครับใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนครับกดคนละหนึ่งทีครับเพราะตัวละครนี้แม่งเก่งมากๆนะครับตัวละครนี้นะครับมันสามารถใส่ออฟตัว 5 ดาวได้นะครับอันนี้มาใส่ออฟแล้วนะก็คือร่างของ Demon นะครับเป็นธาตุมืดนะครับติดพิษนะครับวางพื้นนะครับค่า cost คือ 500นะครับเวล175พอวางไปปุ๊บเนี่ยนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ 15,400 นะครับเอาออฟออกก่อนแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไม่มีออฟเนี่ยผมว่ามันน่าจะ ลดลงมานิดนึงได้ดู เท่าไหร่นี่ครับเนี่ยอยู่ประมาณ 2,570 นะครับทุกคนครับ7วิโจมตี1ทีระยะ 50 นะครับแล้วก็ตัวของ category มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ boost damage 15% ถ้าเอาขึ้นไหลนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะใส่ไปนะครับให้เวนอมก็คือ boost damage อีกเท่าไหร่อ่ะ 50% เลยปะ boost damage เท่าไหร่วะ 500% ทุกคนซึ่งเยอะมากboost damage 500% นะครับแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับทุกคน นี่ครับใส่ไปเลยนะโป๊ะก็อยู่ประมาณ 15,000นะครับไม่มี blessing นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่า blessing นะครับเป็นมังกรเขาเรียกอะไรเวนอมเป็นพิษหรือเปล่าก็ร่างนี้นะครับนี่ทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครนี้นั้นเก่งขนาดไหนและ meta หรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่า meta แน่ๆนะครับเรื่องสถานะเนี่ยบอกเลยว่า meta แน่ๆเพราะว่ามันน้อยนะครับน้อยคนน้อยตัวดิตอนนี้พิษนะครับน้อยก็จะมีซูคุนะเท่านั้นที่เป็นติดพิษแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือไอ ชิโนบุนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นติดพิษที่น่าจะแรงมากๆเดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับแน่นอนครับว่าตัวละครนี้ติดพิษนะครับผมก็เราไม่ต้องเอาสถานะมาหรอกนะครับ อันนี้น้องนี้เปิดเอฟเฟกต์หรือยังโอเคเปิดนะครับ วางนะครับผมจะเป็น Circle AOE เอ้ยไม่ใช่ใช่เป็นโคน AOE แบบนี้นะครับแล้วก็ติดพิษนะ นี่ครับ7วิโจมตี1ทีผมมองว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะ มันก็ boost category ของเขาไปนะครับจาก 15,000 เป็น 17,000 นะครับทุกคนนี่ครับแอนิเมชันแรกก็คือพ่นพิษนะครับให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ฮะมันจะเดินมาแล้วมันก็จะพ่นพิษ ไป พ่นพิษ เชื่อโอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะทำด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยครับขั้นแรกครับ 2,500 ครับ damage จะเป็น 35,400 ครับแล้วก็ 3,750 ครับ damage จะเป็น 71,600 ครับแล้วก็ 5,250 damage จะเป็น 144,000 ครับต่อมาครับขั้นที่4ครับก็ 13,000 นะครับ damage จะเป็น 280,000 แอนิเมชันใหม่ครับ Toxic นะครับรอดูกันโอ้โห นี่ครับเป็น Circle AOE รอดูดิ เป็นยังไง ผมมองว่ามันเก่งนะครับนี่ยังไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนหน้านี้นะนี่คือมาลองเลย ผมมองว่ามันเก่งอยู่ดี โอ้โหดูดิ7วิครับสถานะแบบนี้ด้วย โอ้ชิวๆก็ตัวของ Poison เนี่ยมันจะโดนทั้งหมด7วิ7ครั้งนะครับผมใน21วินะครับก็ดีดีดีต่อมาก็คือ 17,000 ครับ damage จะเป็น 481,000 แล้วก็จะตีแอร์ด้วยนะครับตัวละครนี้ตีแอร์เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะครับต่อมาก็ 25,000 ครับแอนิเมชันใหม่ Toxic Dragon นะครับระยะจะเป็น80แล้วก็ damage จะเป็น 800,000 ก็โอเคโอเค 800,000 นี่ครับ 800,000 โอ้โห อันนี้คือน่าจะเรียกว่า 66,000 67,000 ต่อ1ตัวโอเค เมตาผมขอวางตัวใหม่เลยแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆแล้วไม่ต้องวางเลยอัพไปก่อนค่อยวางตัวใหม่ อ่ะเดี๋ยวดูแอนิเมชันดีกว่า Dragon นะ นี่ฮะ นี่ไง ดูสิ โอเคโอเคผมว่า Circle แม่งดีมากแม่งดีผมแนะนำให้ทำต่อมาครับผมขั้นที่นะครับผมขั้นที่7นะครับผม 445,000 นะครับใช้เงินนะครับ damage จะเป็น 2,280,000 ครับแล้วก็ระยะเวลาการโจมตีจาก7นะครับจะเป็น11วินะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับผม Toxic Demon นะครับใช้เงินอยู่ที่ 1,300,000 นะครับ damage จะเป็น 3,920,000 แล้วก็ระยะจะเป็น110นะครับซึ่งไกลมากนะครับ แต่ว่าจะเป็นโคเนลอีแล้วครับโอ้ไม่ค่อยดีเลยว่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าแบบว่ามาสแปมข้างหน้าก็โอเค Demon ครับโอ้โห เช็ดเค โคตรเท่ ดูดิ โอ้เท่มาก อันนี้คือเท่จริง โอ้โอเคตัวละครนี้ผมแนะนำให้ทำไว้เลยครับทุกคนเดี๋ยวรอดูว่า buff จะเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ถือว่าโหดมากแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เป็นโหมดของเล่น story หรือว่า raid แล้วกัน อ่ะประมาณนี้ story กับ raid ครับ 800,000 ครับโหแม่งก็ยังเก่งอยู่ดีว่ะผมว่าอ่ะเดี๋ยวลอง buff เลยแล้วกันนะครับ buff นะฮะ 250% นะครับทุกคนเอาตัวที่ลง raid story ครับ damage อยู่ที่ 2,800,000 ครับทุกคนระยะก็96นะครับก็ raid นะ raid กับ story ก็ระยะประมาณนี้ต่อมาครับ damage อยู่ที่ 13,700,000 ครับตัวละครที่อัพตันแล้วนะก็ระยะที่อยู่ที่132คือไกลมากครับแล้วคนก็ไกลแล้วก็กว้างอยู่พอสมควรนะครับก็เรียกได้ว่าโอเคนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมให้ประมาณ9เต็ม10แล้วกันด้วยความที่มันเป็นตัวสถานะนะครับแล้วก็ตีแอร์ด้วยผมมองว่าตัวนี้ดีมากๆใครที่เพิ่งเข้ามาที่โลกที่2เนี่ยผมว่าก็หากันง่ายด้วยความที่มันหาจากตู้ที่2นะครับทั้งโลก1โลก2หาได้นะครับแล้วก็มี orb ให้แลกด้วยนะครับอันนี้ดีมากต้องใส่ orb ด้วยนะถ้าไม่ใส่ orb มันก็จะไม่ค่อยแรงนะครับแต่ต้องใส่ orb นะครับอันนี้คือแนะนำแล้วก็ พอเข้ามาที่โลกที่2เนี่ยเราก็สามารถลง raid เวนอมเพื่อที่จะอีโวตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่หาง่ายอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผมทุกคนครับก็อยากให้ทุกคนนั้นไปทำกันไว้นะครับตัวสถานะนะครับอันนี้ก็เมตานะครับค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับผมในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รับชมในวิดีโอนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับส่วนวิดีโอต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตัวลับหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวละครตู้แซดเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าวิดีโอนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ